ครับผมเดี๋ยวมาดูต้นนี้กันต่อนะมาถ่ายดูกันชมกันนะครับผม อันนี้จะเรียกว่าโชกุนนะครับผม ก็ในลักษณะแบบนี้นะโชกุนนะครับผมการให้ดอกก็ เป็นไม้ที่ให้ดอกที่ชูตั้งก็สวยดี มีเสน่ห์ในตัวเอง ฉันชมในแต่ละดอกแต่ละต้นก็จะมีเสน่ห์ของเขาเองแต่ละแบบนะครับผมแล้วก็ อย่างหนึ่งก็เราก็จะ มีลำต้นด้วย อันนี้ไม่ได้สร้างฟอร์มนะพอดีปล่อยจริงเสียบแล้วก็ปล่อยจริงตามธรรมชาติ ก็เลยเป็นไม้ฟอร์มในลักษณะแบบนี้ ก็มีมีความสวยงาม ในตัวของเขาเองมีรายละเอียดให้เราได้ ดูได้ชื่นชมมาแหละนะก็สมกับที่ชื่อว่าชวนชมมาแหละ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม การทำชมก็สนุกมีความสุขนะ อันนี้ก็ดอกเยอะหน่อย ใบติดเยอะเดี๋ยวจะเอาใบออกบ้างให้ดอกได้ได้โผล่มาบ้างเห็นไหม จะได้ดูดอกเยอะๆกันเดี๋ยวผมจะตัดเอาใบออกบ้างแล้วก็มีออกดอกออกมาเยอะๆนะ นะโอเคนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะทุกวันๆนะทุกวัน วันละหลายต้นหลายรอบก็แล้วกัน สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ